ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเฉลย O-NET ปี หกสอง ที่สอบปี หกสาม กันนะครับ ข้อ สิบเก้า กำหนดให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆนะครับ ยัน เอ สี่สิบห้า เป็นลำดับเลขคณิต โจทย์กำหนด เอ หนึ่ง เป็น หกสิบ และ เอ สี่สิบห้า เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ โจทย์ถามว่า เอ สามสิบหก ลบ เอ สามสิบสี่ มีค่าเท่าใดนะครับ ก็ ลำดับเลขคณิต ก็ต้องหาค่า d ก่อนนะครับ หาค่า d จากคำใบ้ เอ สี่สิบห้า นะครับ เอ สี่สิบห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d n ลบหนึ่ง ก็ สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เราทราบ เอ หนึ่ง แล้วด้วย นะครับ แล้วก็ทราบ เอ สี่สิบห้า ที่โจทย์บอกมานะครับ เอา หกสิบ ย้ายไปลบนะครับ เอา สี่สิบสี่ ย้ายไปหารนะครับ ได้ d เท่ากับ สิบห้า นะครับ ก็พักไว้ก่อน คำว่าคำถามก็คือ เอ สามสิบหก ลบ เอ สามสิบสี่ มีค่าเท่ากับเท่าใด เอ สามสิบหก ก็คือ เอ หนึ่ง บวก สามสิบห้า ดี เอ สามสิบสี่ ก็คือ เอ หนึ่ง บวก สามสิบสาม ดี นะครับ เห็นว่าลบกันแล้วเหลือ สอง ดี ก็ง่ายมากเลยครับ ดังนั้นเราได้ d เท่ากับ สิบห้า สอง ดี ก็เท่ากับ สามสิบ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบตัวเลือกที่ หนึ่ง สามสิบ ครับ